สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมแมวใหญ่ วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อการใช้ Conditional Formatting นะครับ ในการกำหนดรูปแบบอย่างมีเงื่อนไขนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้เราทราบไปแล้วว่าเราจะกำหนดให้เกรด A เป็นสีแดงได้อย่างไรนะครับ คราวนี้ถ้าเราต้องการกำหนดว่า ถ้าให้คนที่ได้เกรด A ขึ้นสีแดงที่รายชื่อของเขาด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องใช้ Conditional Formatting ในโดยการเขียนสูตรเข้าไปนะครับ เขียนสูตรเข้าไป หลักการที่เราเราจะเลือกว่าเราจะเขียนสูตรหรือไม่เขียนสูตรนะครับ หลักการง่ายๆก็คือว่าตัวมันเองนะครับ อย่างเช่นกรณีนะครับ ตัวมันเองเนี่ยจำเป็นต้องไปอ้างอิงจากเซลล์อื่นนะครับ มันไม่สามารถจะเป็นเกรด A ได้ด้วยตัวมันเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันจำเป็นต้องไปอ้างอิงจากเซลล์อื่น หรือจากพื้นที่อื่น ดังนั้นตรงนี้ต้องเขียนสูตรนะครับ แต่ถ้าตัวมันเองไม่ได้อ้างอิงจากเซลล์อื่น ซึ่งตัวมันเองสามารถเป็นเกรด A ได้เลยอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเขียนสูตรให้มันนะครับ เอาใหม่นะครับ ยกตัวอย่างครับ เดี๋ยวจะได้ไม่งง ผมจะเริ่มใหม่นะครับ ผมขอเคลียร์ตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ เดิมเราบอกว่าคนที่ได้เกรด A ให้เป็นสีแดง เราครอบตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่เมนูตรงนี้นะ เมนู Home นะครับ Ribbon Home แล้วก็ไปตรงนี้นะครับ Conditional Formatting เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ มาที่ Equal to นะครับ จากนั้นคีย์ A เข้าไปนะครับ ตรงนี้เราไปเลือกที่ Custom Format นะครับ เพื่อไปกำหนดสีนะครับ ตรงนี้เอาสีที่เราต้องการนะครับ ก็จะเป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ ส่วนตรงนี้รายชื่อที่จะให้ขึ้นสีแดงนะครับ ตามเกรดนะครับ ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้เป็นเกรดนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับคีย์ A เข้าไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจากมันไม่รู้จักนะครับ ตัวมันเองเนี่ยไม่ใช่เป็นเกรดนะครับ ตัวมันเป็นรายชื่อนะครับ มันจำเป็นต้องอ้างอิงจากที่อื่นเนี่ยอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างจะได้เข้าใจนะครับ จะได้เห็นภาพ เราจำเป็นจะต้องไปเขียนสูตรให้เขานะครับ ก็คือครอบตรงนี้นะครับ ไปที่เมนู Home นะครับ ไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่ Ribbon Home แล้วก็ไปเลือก Conditional Formatting เลือกตรงนี้นะครับ Manage Rule ตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือก New นะครับ New Rule นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ เลือกอันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้แหละครับ เราเราถึงมากำหนดให้ว่า เราการกำหนดนะครับ เราเราจะกำหนดอ้างอิงจากแถวแรกเป็นหลักก็พอนะครับ แถวแรกตรงนี้คือแถวที่สองนะครับ โรที่สองนะครับ เราจะเขียนว่าเท่ากับนะครับ ถามเขาว่าถ้านะครับ เท่ากับ บี สอง เนี่ยเท่ากับ A นะครับ ถามเขาเลยนะถ้าเป็นจริงนะครับ ถ้า บี สอง เท่ากับ เอ สอง เป็นจริงเนี่ย ให้เป็นสี แดงอ่ะนะครับก็โอเคไป โอเคไปนะครับ เซลล์นี้ก็จะอ้างอิงจากแถวนี้เซลล์นี้แถวนี้ก็จะอ้างอิงจากแถวนี้แถวนี้ก็จะอ้างอิงจากแถวนี้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับในการกำหนดเราจะกำหนดจากแถวแรกแถวเดียวนะครับจากเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะกำหนดจากแถวแรกแถวเดียวนะครับ ก็คือว่า บี สอง เท่ากับ A เท่านั้นนะครับ แถวอื่นจะแปรตามไปนะครับจะไล่ไล่ลำดับกันลงไปอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับแต่ก็สำคัญมากนะครับให้ นำไปทบทวนหรือนำไป ซ้อมให้ดีนะครับ ไม่มีอะไร ดีไปกว่าการซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ซ้อมนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ